ทักษะสีเขียวนะคะ เป็น skill ที่สำคัญมากๆสำหรับ
ค่ะ
generation นี้
มาพูดกันถึงเรื่องอาเนื้อหาดีๆจากยูนิเซฟกันหน่อยที่คุณหนูดีจะนำเสนอในวันนี้นะคะ
สวัสดีนะคะทุกๆคนแล้วก็วันนี้ค่ะอยากจะมาแชร์ทางยูนิเซฟเนี่ยก็มีการแบบวิเคราะห์ถึงประเด็นเรื่องของทักษะสีเขียวนะคะ เป็น skill ที่สำคัญมากๆสำหรับ
ค่ะ
generation นี้ แล้วก็สำหรับการทำงานต่อไปในอนาคต Green Skills ทักษะแห่งโลกอนาคตที่มาแน่แล้วแล้วดิฉันชอบคำว่า
อืม
Green Skills มากคุณปูเป้เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันเนาะที่มีการแจ้ง <laughs> ที่ดิฉันก็แบบเอ่อได้อ่านว่าตอนนี้ไม่ใช่ยุคโลกเอ่อร้อนแล้วเนาะก็เป็นยุคโลกเดือดแล้วนะคะ เป็น global boiling แล้ว
ค่ะ อืม
ซึ่งเราก็มุ่งหน้าสู่อุณหภูมิที่สูงมากขึ้นคือ ถ้าเกิดเราไม่ได้ติดตามข่าวเนี่ยเราอาจจะมองว่าอุณหภูมิสูงขึ้นแค่ สองถึงสาม องศาเซลเซียสทำไมจะแบบเรื่องใหญ่อะไรขนาดนั้น เวลาเราปิดแอร์เปิดแอร์อุณหภูมิมันก็สูงสวิงมากกว่า
อืม ค่ะ
สองถึงสาม เซลเซียสอยู่แล้ว
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระบบนิเวศที่มันบอบบางมากๆอย่างโลกมนุษย์เนี่ยค่ะโอ้โหอุณหภูมิเปลี่ยนไปนิดเดียวเนี่ยมีผลกระทบต่อ
อืม
พืชพืชในธรรมชาติต่อสัตว์ในทะเลต่อสัตว์บนบกต่อคือแบบมันบอบบางมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยพอพูดถึงทักษะสีเขียวเนี่ยค่ะ
ค่ะ
มันก็มีการตีความออกมา ถ้าเกิดเป็นทักษะสีเขียวเฉพาะด้านเนี่ยที่เราควรจะปลูกฝังทั้งในตัวของเด็กรุ่นนี้แล้วก็คือในตัวเราด้วยนะเพราะอย่างหลายๆทักษะเนี่ยโตขึ้นมาหนูดีไม่มีโอกาสได้เรียนรู้อย่างพอเราอย่างหนูดีมีแฟนเป็นวิศวกรใช่ไหมคะเขาก็จะแบบหนูดีเอ่อตรงนี้นะเดี๋ยวควรทำแบบนี้คือเขาจะมีวิธีคิดที่ไม่เหมือนกันเพราะว่าจากการศึกษาที่ต่างกันประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
ถ้าเป็นทักษะสีเขียวเฉพาะด้านเนี่ยทางยูนิเซฟเนี่ยก็แชร์ถึงทักษะด้านเทคนิคและวิศวกรรม ด้านวิทยาศาสตร์นะคะด้านการบริหารจัดการด้านการติดตามประเมินผลส่วนถ้าเป็น soft skill นะคะที่ช่วยต่อยอดในเรื่องทักษะที่เป็นทักษะเฉพาะด้านเนี่ยก็เช่นการรู้จักปรับตัวค่ะความเห็นอกเห็นใจความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ design thinking ทีนี้ตัวที่หนูดีอะรู้สึกว่าเออมันสำคัญมากๆเลยอันนึงก็คือเรื่องของการรู้จักปรับตัว
ค่ะ
เพราะว่าโลกมันเปลี่ยนตลอดไงไม่ใช่แค่เราปรับตัวในชีวิตส่วนตัวของเราว่าในแต่ละช่วงอายุเนี่ยเราเติบโตขึ้นเราต้องเปลี่ยนผ่านชีวิตจากการไม่ได้เข้าโรงเรียนมาเข้าโรงเรียนเรียนจบทำงานแต่ว่าพอมันประกอบเรื่องของภาวะโลกรวนเรื่องของภาวะโลกเดือดเนี่ยโอ้โหเราต้องปรับตัวแทบจะตลอดเอาแค่แบบง่ายๆไม่เกี่ยวกับงานเลยนะคะ หนูดีคุณแม่อยากคุณแม่อยากไปเที่ยวเที่ยวต่างประเทศอะไรเงี้ยค่ะก็ถ้าเกิดยังคุยกับคุณแม่เมื่อวานเลยพาคุณแม่ไปหาหมอก็บอกว่าถ้าเกิดหนูดีก็บอกคุณแม่ว่าถ้าจะไปโซนยุโรปเนี่ยเดี๋ยวดีขอเช็คนิดนึงนะเพราะว่ามันมีเรื่องของ
อืม
heat wave มีเรื่องของเนี่ยแหละภาวะโลกรวนเนี่ยแหละเราไม่สามารถแบบเอ่ออุ่นเอ่อซีซั่นนี้เราไปยุโรปแล้วมันจะสวยเหมือนที่ผ่านมาเพราะว่าถ้ามีเหมือนมันมีเรื่องของ heat wave มีของเรื่องของโลกรวนเข้ามาด้วยเนี่ยเราก็ต้องวางแผนการท่องเที่ยวให้มันแบบไม่ไปซวยไปติดอยู่ที่นั่นพร้อมกับเหตุการณ์ของอุณหภูมิที่มันสวิงสุดขั้วประมาณนี้ค่ะ คือการปรับตัวนี่มันสำคัญมากๆ แล้วเมื่อก่อนนี่จะรู้สึกว่าเออเราขมขื่นมากเรา bitter ว่าทำไมมนุษย์ถึงทำลายสิ่งแวดล้อมทำไมเราถึงต้องมาเจอกับสิ่งนี้ แต่ตอนนี้หนูดีถือว่าและนี่คือ new normal ของชีวิตมนุษย์ตอนนี้ละ ปรับตัวให้ได้ แล้วก็ไม่ต้องบ่นแล้ว นี่ก็คือทางฝั่งของดิฉันเนาะ
ค่ะ
ซึ่งมองว่าตัว Green Skills เนี่ยมันสำคัญมากๆเลย รู้สึกยังไงกับพออ่านในเรื่องของ Green Skills เนี่ยแล้วเนี่ย รู้สึกว่ามันมีอะไรที่อยากจะเพิ่มเติมไหมคะสำหรับทักษะแห่งโลกปัจจุบันและอนาคตที่ที่เราจะต้องก้าวเข้าไป
ครับผมคือจริงๆอ่ะตัวบอมอ่ะเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
อืม
คุณหนูเดย์พี่ปูเป้
อ๋อ
ค่ะ
แล้วก็ตอนนี้คือญี่ปุ่นร้อนมาก
อืม
แล้วก็แบบ
โห
ญี่ปุ่นร้อนมากร้อนแบบร้อนแบบแสบอ่ะพี่คือร้อนแบบร้อนจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ก็เหมือนแบบอ่ะแน่นอนแหละมันก็แบบ heat wave ต่างๆนานาใช่ไหมครับแต่เผอิญว่าบอมอ่ะได้ไปคุยกับท่านทูตที่นู่น
อืม
แล้วเผอิญเขาได้พูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเขามีถามบอมมาว่าเหมือนแบบปกติตอนเดินในญี่ปุ่นน่ะทิ้งขยะยากไหมนี่ก็แบบโอ้ยากเขาไม่มีถังขยะเพราะอะไรรู้ไหมฮะเขาไม่มีถังขยะอะเนื่องมาจากว่าเขาต้องการจะแยกขยะเพราะฉะนั้นเขาจะสอนเด็กๆเรื่องการแยกขยะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นแล้วถ้าใครมีขยะเขาจะเก็บกลับบ้านเพื่อที่จะแยกขยะได้ไง
ยากสิ อืม แล้วเอาไปทิ้งร้านอื่นไม่ได้ด้วยนะ สมมุติว่าเราไปกินราเมนแล้วอุ้ยเรามีขยะจากข้างนอกจะมาทิ้งในร้านที่เราแวะไปเนี่ยก็ไม่ได้ เพราะว่ามันไม่ใช่ขยะของร้านเขา
ไม่ได้
มันเป็นแบบจิตสำนึกที่เหมือนกับว่าเออไปกินปลาย่างอย่างสมมติเนี่ยบางแห่งเขาก็ยังจะต้องแบบว่าก้างปลาคุณก็ช่วยเก็บเอาไปทิ้งเองอะไรแบบนี้นะคะ
ใช่คือเขาสอนที่จะรับผิดชอบกับขยะของตัวเอง
อืม
แล้วก็แยกขยะให้ถูกต้องแบบเนี้ยฮะ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่หนูดีมีเพื่อนคนไทยค่ะที่ไปที่ญี่ปุ่นแล้วเหมือนไปอยู่กับแบบตำบลหนึ่งอะไรเงี้ยเหมือนไปเยี่ยมเพื่อน
อืม
แล้วเขาอะเอาคู่มือแยกขยะที่แบบอบตทำให้อะค่ะ
ค่ะ
ญี่ปุ่นในญี่ปุ่นนะคะเอากลับมาที่เมืองไทยแล้วเรามาไลฟ์แชร์ไอ้เจ้าข้อมูลอันนั้นอะมันเป็นเหมือนหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่งเลยอะ
อืม
แล้วก็แบบแยกเป็นร้อยประเภทแบบอันนี้ต้องแยกโห detail แบบละเอียดมากเหมือนแบบทำวิทยานิพนธ์ปริญญาโทอะไรประมาณนี้เลย ซึ่งหนูดีตัวหนูเนี่ยเป็นคนมีความเชื่อว่า how you do one thing is how you do everything คือเหมือนแบบอันนี้จะเป็นประโยคที่ดีแบบเอาไว้เตือนตัวเองตลอดแล้วเอาไว้เวลาที่เราดูคนอื่นด้วยคือ
อืม
วิธีที่คุณทำสิ่งหนึ่งคือวิธีที่คุณทำทุกสิ่งในชีวิตเพราะฉะนั้นถ้าเราลองนึกภาพถ้าเด็กคนหนึ่งเติบโตมาด้วยการแบบฝึกในการรับผิดชอบสิ่งที่ตัวเองสร้างความสกปรกขึ้นแล้วเป็นคนที่มี detail มากในการแยกขยะหรืออะไรพวกเนี้ยมันจะต้องเข้าไปสู่มัน transfer ไปสู่ส่วนอื่นๆในชีวิตด้วยหนูดีมองว่ามันเป็นสิ่งที่น่าสอนมากๆแล้วก็น่าสอนทั้งตัวเราเองแล้วก็เด็กที่กำลังเติบโตขึ้นมาเรื่องการแยกขยะเนี่ยอย่างตัวหนูดีเองอ่ะต้องสารภาพว่าอย่างที่บ้านเนี่ยหนูดีแยกขยะแบบแยกขยะจริงจังมากแบบขยะอาหารเราเอาไปทำดิน แก้วโลหะพลาสติกขยะมีพิษคือแยก detail ขยะที่เป็น ถุงพลาสติกอะไรที่เอาไปเผาที่เอากรรไกรตัดได้ขาดเนี่ยเราส่งไปเผาเป็นพลังงาน เอ็น สิบห้า อะไรประมาณนี้ค่ะคนไทยเนี่ยแม้เราจะแบบมีการศึกษาสูงขึ้น move up ในชีวิตมากขึ้นหรือชีวิตเปลี่ยนแปลงไปแค่ไหนเนี่ยแต่นิสัยการแยกขยะดิฉันรู้สึกว่าแบบมันยังเหมือนแบบล้าหลังมากๆในหลายๆที่นะคะอืม
แต่บางคนเขาก็บอกว่าแยกแล้วแต่พอถึงเวลาตอนเก็บเนี่ยก็เหมือนเทรวมกันไปอยู่ดีก็งงใจอันเนี้ยก็ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละเขตแต่ละเทศบาลเขามีการนัดแนะอะไรยังไงกันบ้างนะคะในส่วนทักษะสีเขียวอื่นๆก่อนที่เราจะไปบายกันไปเนี่ยคุณหนูดีมีอะไรอยากจะฝากคุณผู้ฟังคุณผู้ชมไหมคะ
คือตัวหนูดีมองว่าในเรื่องของทักษะสีเขียวอะค่ะทุกคนแน่นอนว่ามีการแชร์กันขึ้นมาเนี่ยเพื่อเป็นเรื่องของเอ่อเป็นเรื่องของอาชีพเนาะเพราะว่าอะอย่างในปัจจุบันเนี่ย คือคือหนูดีมองว่าทักษะสีเขียวนั้นแบ่งออกเป็นสองหมวดหมู่อันนึงเพื่อทำอาชีพที่มันทำให้เกิด sustainability ความยั่งยืนในเรื่องของสิ่งแวดล้อมซึ่งก็หมายถึงความยั่งยืนของอารยธรรมมนุษย์ด้วยเพราะว่าเราพึ่งพาสิ่งแวดล้อมของโลกนี้ในการที่จะมีชีวิตอยู่
ค่ะ
แต่ว่าหนูดีชอบที่ยูนิเซฟเนี่ยเขาแบ่งออกมาเป็นสองอันก็คือว่าตัวทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพเช่นวิศวกรรมวิทยาศาสตร์บริหารจัดการการประเมินผลกับตัวที่เป็น soft skill ก็คือทักษะที่ทำให้เราทำงานได้แล้วเนี่ยมีคนอยากทำงานร่วมกับเราหรือทักษะที่ทำให้เราเนี่ยมีชีวิตส่วนตัวที่ประสบความสำเร็จด้วย
อืม ค่ะ
เนาะซึ่งอ่ะอย่างเรื่องความเห็นอกเห็นใจเนี่ยมันเป็นอะไรที่มันแบบ โอ้โหเป็นเฉพาะของมนุษย์เลยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาเรามองเรามองทั้งคู่ควบคู่กันไปแล้วก็ <laughs> อย่างในอเมริกาเนี่ยเสริมนิดนึงอันนี้ไม่เกี่ยวกับตัว Green Skills นะคะของที่เรามาแชร์กันของทาง ยูนิเซฟ แต่ว่าอย่างในอเมริกาเนี่ยในปัจจุบันเวลาไปถามเด็กๆรุ่นใหม่อยากทำอาชีพอะไรหนึ่งในอาชีพฮอตฮิตมาแรงมากคือเป็นยูทูบเบอร์
อืม
นะคะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เป็นยูทูบเบอร์ซึ่งหนูดีก็มองว่าเออมันก็เป็นอาชีพที่มันไม่ได้ผิดอะไรแต่พอไปคุยกับเพื่อนบางคนเนี่ยเขาก็เหมือนชูประเด็นขึ้นมาว่าแล้วถ้าเด็กรุ่นใหม่ในอเมริกาอยากเป็นยูทูบเบอร์กันหมดอยากเป็นอินฟลูเอนเซอร์กันหมดแล้วใครจะเป็นวิศวกร
ค่ะ อืม ค่ะ
ใครจะดูแลเรื่องระบบน้ำระบบไฟ infrastructure ต่างๆใครจะเป็นหมอใครจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ในเมื่ออาชีพพวกนี้มันอย่างถามเมื่อก่อนถ้าถามรุ่นหนูดีหรือเด็กแก่กว่าหนูดีเนี่ยอ๋อโตขึ้นอยากเป็นอะไรหนึ่งในอาชีพท็อปฮิตต้องติดมาเลยเป็น
อืม ค่ะ
astronaut เป็นนักบินอวกาศเป็น firefighter นักดับเพลิงประมาณนี้แต่ยุคนี้อาชีพพวกนี้มันก็ห่างหายกันไปในความรู้สึกเด็กรุ่นใหม่เพราะเขารู้สึกว่ามันไม่รวยเร็วการรวยเร็วไม่ใช่เรื่องผิดแต่ว่าสิ่งที่มันน่าตกใจในความรู้สึกของเราก็คือว่า
อืม ค่ะ
แล้วใครจะเป็นคนวางโครงสร้างสังคมที่ทำให้เกิดความยั่งยืนถ้าเกิดอาชีพเหล่านี้มันไม่ใช่อาชีพที่เป็นอาชีพที่เป็นอยู่ในความสนใจของคนรุ่นใหม่ที่จะเรียนเนาะก็เนี่ยแหละค่ะก็เลยอยากเอามาพูดคุยกันเนาะแล้วก็
อืม ค่ะ
มุมมองของอาชีพในโลกยุคนี้และถัดไป มันน่าจะเปลี่ยนแปลงจากยุคพวกเรา เพราะว่าเรื่องของความเขียวเรื่องของ sustainability ความยั่งยืนต่างๆ มันเรื่องใหญ่มาก เพราะมันหมายถึงความอยู่รอดของสิ่งแวดล้อม ซึ่งก็จะพ่วงถึงความอยู่รอดของอารยธรรมมนุษย์ ซึ่งถ้าเราทำไม่สำเร็จสิ่งแวดล้อมไม่ว่าจะพังหรือไม่พังมันจะได้ไปต่อ แล้วมันก็จะเข้าสู่จุดสมดุล แล้วมันจะกลับมาดีงามอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบของโลกที่เป็น Earth แต่ว่าสิ่งที่จะไม่ได้ไปต่อคืออารยธรรมมนุษย์ เพราะว่าเราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เปราะบางมากต่อความเปลี่ยนแปลงของอุณหภูมิความเป็นกรดเป็นด่างทุกอย่าง แล้วอารยธรรมมนุษย์นี้อาจจะต้องสูญหายไป ซึ่งดิฉันก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแย่สำหรับโลกใบนี้นะ แต่ว่าก็เสียดายที่มนุษย์เป็นคนเขียนจุดจบนี้ให้ตัวเอง และเรามีความสามารถที่จะเขียนตอนจบที่ต่างไปได้ แต่ว่าเราต้องตั้งสติแล้วก็เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทั้งตัวเองในระดับหนึ่งคน แล้วก็ทั้งในอารยธรรมมนุษย์ทั้งหมดเลยด้วยเนาะนั่นแหละค่ะ
ค่ะ